สวัสดีครับผมบอยครับคลิปนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆมาวาดรูปดอกบัวกันนะครับผมในรูปแบบง่ายๆใครก็วาดได้นะครับก่อนที่จะไปดูครับอย่าลืมครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมมันจะอยู่ทางด้านขวามือด้านล่างนะครับช่วยกดด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับเราจะวาดบัวตูมก่อนนะครับวาดรูปวงกลมก่อนนะครับ แล้วก็ลากเส้นตรงลงมาครับแบ่งครึ่งนะครับผม จากด้านบนนะครับลากเส้นโค้งลงมานะครับ ทั้งสองข้างเลยให้สมมาตรกันนะครับผม ก็รูปทรงก็จะคล้ายๆหยดน้ำนะครับแล้วด้านในทางด้านซ้ายนะครับเขียนรูปตัว S เข้าไปนะครับ โอเค อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันครับ แล้วก็จากด้านบนนะครับเขียนลงมาหน่อยนะครับผมเขียนเป็นรูปตัว Y กับหัวนะครับเสร็จแล้วครับฐานของดอกบัวตูมนะครับข้างล่างให้วาดรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับเสร็จแล้วก็วาดก้านครับลากเส้นตรงลงมานะครับเส้นคู่ขนานลงมานะครับผมแล้วก็ใส่ texture จุดๆๆลงไปนะครับเสร็จแล้วก็วาด texture กลีบบัวหน่อยครับขีดลงมาสัก3ขีดนะครับตามที่ผมวาดนะครับผม โอเคครับเสร็จแล้วครับดอกบัวตูมต่อมาครับก็จะเป็นดอกบัวบานนะครับผมก็ลากเส้นแนวนอนนะครับ แล้วก็ลากเส้นแนวตั้งนะครับผม แล้วก็ลากเส้นแนวนอนอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็วาดวงกลมครับตรงกลางนะครับเสร็จแล้วก็เขียนรูปเป็นหยดน้ำนะครับผม ตามผมนะครับลองวาดตามดู เสร็จแล้วครับลากเส้นโค้งครับทางด้านซ้ายนะครับ ฝั่งขวาก็เช่นกันครับวาดกลีบดอกบัวนะครับ ให้มันสมมาตรกันนะครับ ลากเส้นโค้งข้างในหน่อยครับให้มันเป็นกลีบ เสร็จแล้วกลีบด้านในอีกทีหนึ่งนะครับทางด้านซ้ายเล็กๆแล้วก็ด้านขวาอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ข้างในอีกทีหนึ่งนะครับผมเล็กๆโอเคครับมันก็เริ่มมีมิติขึ้นมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับในส่วนของฐานดอกบัวบานก็เช่นกันครับก็ให้วาดรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับแล้วก็วาดก้านดอกบัวครับวาดเส้นตรงคู่ขนานลงมานะครับ แล้วก็ใส่ texture หน่อยตรงปลายกลีบดอกบัวนะครับแล้วก็ฐานกลีบดอกบัวนะครับขีดสัก 2-3 เส้นครับ ต่อมาครับก็จะมาวาดรูปใบบัวกันครับอันนี้ง่ายมากเลยครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับวาดรูปวงรีนะครับเสร็จแล้วก็แบ่งเป็น4ส่วนนะครับผม ตรงจุดตรงกลางที่มันเป็นเส้นตัดนะครับผมให้วาดวงรีเล็กๆเข้าไปนะครับผมจากทางด้านซ้ายหรือว่าทางด้านขวาก็ได้ครับก็ให้ขีดเส้นเข้าไปนะครับผม เรียบร้อยครับเป็นรูปของใบบัวแล้วนะครับผมใส่ texture เข้าไปหน่อยครับ โอเคครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมกันเลยครับเดี๋ยวผมจะวาดให้ดูครับว่าถ้ามารวมกันเป็นรูปแล้วจะออกมาเป็นยังไงกันนะครับผมเริ่มแรกผมก็วาดดอกบัวตูมก่อนเลยครับ เสร็จแล้วก็วาดดอกบัวบานนะครับทำให้ดูนะครับผม เพื่อนๆก็จะไปจัดกลุ่มดอกยังไงก็แล้วแต่จินตนาการของเพื่อนๆเลยนะครับ เสร็จแล้วก็วาดใบบัวต่อนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ตัดเส้นนะครับอันนี้ผมใช้ปากกาปิกมานะครับตัดเส้นเอาใช้สีดำ ครับเสร็จแล้วก็ลบยางลบครับ แล้วก็ระบายสีครับ ในส่วนของปลายดอกบัวนะครับปลายกลีบดอกบัวผมก็จะระบายสีชมพูก่อนนะครับรองพื้นไปก่อนเลย ครับแล้วก็ฐานดอกบัวด้วยนะครับ ก้านกับใบบัวนี่ก็ใช้สีเขียวนะครับ แล้วก็ค่อยไล่น้ำหนักเพื่อ ให้มัน แล้วก็ลงน้ำหนักให้มันมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ ผมก็ใส่สีฟ้าแซมเข้าไปนะครับในส่วนของดอกบัวนะครับผม โอเคครับก็ส่วนปลายกลีบผมก็จะระบายสีแดงก่อนนะครับผมแล้วก็แซมด้วยสีเทาอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคก็ระบายผิวน้ำต่อครับอันนี้ก็อาจจะยากหน่อยนะครับ เสร็จแล้วครับดอกบัวเป็นไงกันบ้างครับก็หวังว่าคงจะสนุกกับการวาดรูปนะครับดอกบัวที่ผมวาดให้ดูนะครับผมยังไงก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆมาวาดรูปด้วยกันเยอะๆนะครับคลิปหน้าผมจะมาชวนวาดรูปอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับอย่าลืมครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ